เอายัง เอายัง
พี่ที่เคยเคยเปิดพจนานุกรมแล้วเจอชื่อตัวเองปะไม่เคยก็เพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ
คัดใหม่
เพราะว่าอะไรนะ หาก่อนหาก่อน อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วเปิดไม่เจอแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เพราะว่าอะไรเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
พี่ทีเคยเปิดพจนานุกรมแล้วชื่อเจอชื่อตัวเองปะพี่ไม่เจอพี่ไม่เคยเจอ เพราะมันอยู่ในใจผมหมดแล้วยังไงล่ะครับ เป็นการ reaction มุกที่แบบ ขยับซ้ายหน่อยสิ ขยับซ้ายหน่อย ใจเราจะได้ตรงกัน ขยับซ้ายหน่อย ใจเราจะได้ตรงกันยังไงล่ะครับโอ้ย
เดี๋ยวนี้คอนเทนต์คอนเทนต์เล่นมุกมาว่ะ
ทีทีไม่ต้องมีเก้าอี้หรอกเพราะว่าทีทีน่ารักยืนหนึ่งยังไงล่ะ
ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ เออ เป็นมุกรักโลก
กลางวันมีพระอาทิตย์ แต่กลางใจของผมนะมีแต่ทีทีนะครับผมกับเจอรี่ ชอบอะไร พี่พี่
ทีที
หน้าไปโดนอะไรมา
หน้าไปโดนอะไรมา โดนใจเราแน่เลย
เอาใหม่เอาใหม่ยังไม่ถ่าย
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
พี่ที่เปิดเปิดสมุดบัญชีธนาคารหรือยัง ก็ดีแล้วเราจะได้อาจารย์ไปฝากยังไงล่ะครับ
เอาใหม่ เอาใหม่เออ
โอ้ย นี่มันประธานสมาคมชมรมคนเล่นมุกแห่งประเทศไทยนี่หว่า